เช้าวันนี้ก็เป็นเช้าของวันที่สามสิบมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะ เรื่องธรรมะ ก็คือเรื่องที่มันมีอยู่ทุกขณะนี่เอง เรื่องธรรมะที่คนบางคน ยังไม่ได้สัมมาทิฏฐิแล้วก็ อยากปฏิบัติธรรมก็พยายามที่จะ หาทาง เอ่อเข้าใจหรือหาทางได้สัมผัสกับธรรมเนี่ยก็เลย วุ่นวายอยู่กับการค้นหาธรรมะ ด้วยพิธีการบ้างรูปแบบบ้างพรตวัดบ้าง อย่างนั้นอย่างนี้ อย่างนี้อย่างนั้นก็หาทางกันไป คิดกันไป เมาความคิดไป ต่างๆนานาสารพัด แต่แล้วก็ไม่มีใคร เจอธรรมะเลย นะสำหรับคนที่สัมมาทิฏฐิยังไม่เกิดเนี่ยจะไม่มีทางเข้าใจธรรมะได้ ส่วนคนไหนที่เขาเกิดปัญญาสัมมาทิฏฐิเขาก็จะเห็นว่า ธรรมะมันก็มีอยู่ กับความไม่หลับนี่แหละ ความไม่หลับเนี่ย รู้อยู่เห็นอยู่ทุกอย่าง รู้อยู่เห็นอยู่ได้ยินอยู่ ในทุกขณะขณะเขาก็เป็นธรรมะอยู่แล้ว ปัญหามันอยู่ตรงที่ว่ามันไม่เข้าใจ มันไม่เข้าใจมันก็เลยไม่น้อมใจให้เป็นธรรม เอ่อ เมื่อพูดถึงความไม่เข้าใจ ก็แสดงว่ามันมีสาเหตุที่ทำไม่ให้เข้าใจ แล้วสาเหตุที่ทำให้ไม่เข้าใจคืออะไร ก็คือกิเลสความโง่เจ้าของนั่นเอง มันทำให้ไม่เข้าใจ กิเลสความโง่เขาขวางไว้ ก็เลยเข้าใจไม่ได้ก็แค่นั้นเอง เออถ้ากิเลสเขา เขาวางมือหรือเขายอมนะเขายอมถึงจะมีอยู่แต่ก็ยอมยอมให้ ปัญญาสัมมาทิฏฐิเขาเกิดขึ้นมาทำหน้าที่บ้าง มันก็จะสามารถเข้าใจได้ แต่กิเลสเขาไม่ยอมเขาแข็งขืนใช่ไหม เขาแข็งขืนเขาไม่ยอมให้เข้าใจ เอองานของกิเลสก็ขวางไว้เงี้ย เขาน่าเห็นใจ คนบางคน เข้ามาในศาสนานี้หวังว่าจะมาปฏิบัติธรรมเนี่ย แต่ ทั้งชีวิตของการเข้ามาเช่นมาบวชเนี่ยบวชเป็นพระก็ดี บวชเป็นแม่ชีก็ตามบางคนเขาตั้งใจมากนะ ตั้งใจมาบวช แต่แล้ว การบวชของเขาก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรในทางธรรม ไม่ได้ประโยชน์อะไรก็คือไม่ได้ปฏิบัติธรรมอะไรเลย ทั้งที่ตั้งใจ จะบวชมาปฏิบัติธรรมนี่แหละ อืมเพราะ คิดไปว่าการปฏิบัติธรรมนั่นมันดี นะมันดีมันก็เป็นแค่ความคิด แล้วไปหลงเมาความคิดแต่ไม่รู้ว่าดีจริงๆอ่ะมันอยู่ตรงไหน การบวชนี้ดีหนอแหล่เนี่ย สาธุโขปัปปัชชังการบวชนี้ดีหนอแหล่เนี่ย เออไอ้ดีเนี่ยมันดีตรงไหน เขาไม่รู้แม่ชีก็ไม่รู้พระก็ไม่รู้โยมก็ไม่รู้ กิจกรรมทุกอย่างเนี่ยมันดี การบวชเนี่ยมันดีแต่รู้ไหมว่ามันดีอยู่ตรงไหนเขาไม่รู้ไง แต่เขาบอกว่าดีอยู่นะ ถ้าไม่ดีเขาไม่บวชหรอก อย่างคนที่มาบวชเขาคิดว่าบวชดีบวชเป็นพระ ก็ดีบวชเป็นแม่ชีก็ดีมันดีไงเลยมาบวช เขายอมรับตรงเนี้ย เขาคิดอย่างนี้แล้วเขา คิดว่ามันมีอะไรดีอยู่แต่เขาไม่รู้ว่ามันดียังไงอ่ะแต่รู้ว่ามันมีมันมีของดีซ่อนอยู่ ระหว่างที่บวชมา ก็พยายามตามหาของดีที่ซ่อนอยู่แต่หาอย่างไรก็ไม่พบ หาอย่างไรก็ไม่พบอ่ะเออทั้งที่ เจ้าของก็ใช้พลังงานมา ตามหาด้วยพจน์วัด ด้วยการบวช นะด้วยการบวชแล้วก็ทำพจน์วัด ปฏิบัติอย่างนั้นอย่างนี้ บางคนเนี่ยจนวันตายก็ยังไม่เจอของดีจากการบวช นะเจอแต่ของชั่วนะคราวนี้บวชมา อ่าล่าล่าเหยื่อตามอำนาจกิเลส ด่ากันถ้าไฟแลบ แย่งผลประโยชน์เครื่องเสพสนองตัณหากัน ซาดกันซะจน ไม่เหลือ สถานะของความเป็นสัตว์สุคติเลย นะเพราะภูมิจิตมันลงที่ต่ำไง เนี่ยไม่เห็นของดีในการบวช พูดแล้วก็น่าเห็นใจกันนะโยมนะหลวงพ่อพูดให้ฟังเนี่ยก็คือพูดให้เห็นว่าหน้าตา ของกิเลสเนี่ยมันหลอกหลอนคนที่ ลงทุนเข้ามาทำกิจกรรมในศาสนา มีการบวชเป็นต้นเนี่ยมันต้องลงทุนเข้ามานะ อ่า น่าเห็นใจมาก เมื่อบวชเข้ามาหรือญาติโยมเข้ามาทำกิจกรรมแล้วไม่เจอของดีเนี่ย มันก็สงสารกันนะโยม นะอุตส่าห์ลงทุนเยอะสักขนาดนี้ แต่ไม่ได้ลิ้มรส ของดี รสอร่อยของธรรมะเนี่ยเป็นยังไง นะ เออมันไม่รู้จัก น่าสงสารน่าเห็นใจ หลวงพ่อก็จึงพยายามที่จะมา อธิบายให้ทุกคนได้เห็นของดี แต่บางคนฟังคำอธิบายเท่าไหร่ก็ไม่เห็นนะ เออไม่เห็นก็เลยไม่ได้ปฏิบัติไม่ได้ของดีไป อ้าว นี่หลวงพ่อกำลังพูดว่าของดีเนี่ย จะบวชหรือไม่บวชก็ตามจะอยู่ที่ไหนก็ตาม ไม่ต้องพูดถึงเรื่องสมมุติเลยก็ได้ ของดีก็อยู่ที่ขณะขณะขณะ ที่มันไม่เกิดความเป็นเราไง ไม่เกิดความเป็นเราที่ขณะนั่นแหละคือของดี เนี่ยขณะมันก็มีอ่ะมีกายมีใจใช่ไหมมีสิ่งปรากฏ ก็ให้มันเหลือแต่สิ่งปรากฏไม่ต้องมีเราได้ไหมล่ะ อ่ะอย่างเวลาเนี่ยใคร ทำอะไรอยู่เนี่ยลองให้มันเป็นแค่สิ่งปรากฏไม่ต้องมีเราทำ ไม่ต้องมีเราทำเลย จะเป็นยังไงธรรมชาติที่ไม่ต้องมีเรา ในรูปในนามในกายในใจที่กำลังกินกำลังถ่ายกำลังลุกกำลังนั่งกำลังเหยียดกำลังคู่ แม่ชีตักอาหาร ทุกคนนั่งหายใจ ยืนหายใจนอนหายใจ ทำอะไรก็ทำไป แต่ขณะแต่ละขณะขณะขณะเนี่ย มันก็มีแค่สิ่งเนี่ยสิ่งที่ปรากฏหาใช่เราไม่ไม่ได้มีเรา ในสิ่งที่มีอยู่ทุกขณะนะ ทุกขณะนะตรงนี้ต้องมีสตินะมีสติกำกับอยู่ กับขณะขณะขณะเนี่ย มันก็มีแต่ของมันอย่างนี้ มีแต่ของมันแล้ว แล้วแล้วเราอันเกิดขึ้นจากความโง่ก็หายไปอ่ะ นั่นแหละ แล้วอะไรคือของดี คำตอบก็คือพระนิพพานไง ศาสนาพุทธเนี่ยของดีสุดคือพระนิพพานเออแล้วนิพพานอยู่ตรงไหนบางคนยังไม่เข้าใจนะ นิพพานเนี่ยมันหมายถึงทุกข์ดับ นั่นแหละทุกข์มันดับมันดับอยู่ตรงไหน อ่าก็อยู่ตรงที่มันมันไม่มีเราเกิดขึ้นมาในความรู้สึก เพราะว่าทุกข์เนี่ย มันจะมีกษัตริย์โลกที่มันยังมีการเกิดอยู่หรือมีเราอยู่ทุกขณะขณะขณะใด ที่มีเราเพราะมันโง่หลงยึดมั่นรูปนามว่าเป็นเราเนี่ย นะอันเนี้ยมันก็มีทุกข์อยู่ซึ่งมันเป็นฐานะของสัตว์โลกนิพพานไม่ได้ ส่วนนิพพานมันอยู่ตรงที่มันมันไม่เกิดแล้ว ไม่เกิดเราที่รูปที่นามที่กายที่ใจ นะที่ความรู้สึก นึกได้คิดได้รู้สึกได้ รู้ทุกสิ่งทุกอย่างได้แต่ไม่มีเราโผล่ขึ้นมาใน ในสิ่งที่กล่าวมา คือขันธ์ทั้งห้าหรือรูปนามกายใจนี่แหละ เมื่อไม่เกิดนะไม่เกิดเราขึ้นมาเนี่ยมันก็จะไม่เป็นทุกข์ ทุกข์มันก็ดับทุกข์ดับเนี่ยจึงชื่อว่านิพพาน พระพุทธเจ้า ท่านตรัสรู้แล้วจิตท่านก็ว่างจากความเป็นเรา ทั้งที่เลือดเนื้อยังอยู่ยังมีลมหายใจแล้วก็ทำกิจกรรมบริหารธาตุขันธ์ไป แล้วก็พูดธรรมะแสดงธรรมให้กับผู้คนฟังให้ทุกคน ได้ถอดถอน กิเลส หรือถอนอุปาทานขันธ์ออก ท่านก็ทำหน้าที่ บอกนะทุกๆคนว่ามันเป็นอย่างนี้อย่างนี้ ตัวท่านเองท่านก็บริหารธาตุขันธ์ไป แต่มันก็เป็นแค่ขณะขณะของรูปนามที่เกิดดับเกิดดับหาใช่เราไม่ เข้าใจไหม ไม่เข้าใจเนี่ยดูตาแล้วก็ไม่เข้าใจเอ๊ะจะพูดยังไงถึงจะเข้าใจล่ะคราวนี้ ก็มันไม่เข้าใจอ่ะว่ากิเลสบอกอย่านะ กิเลสบอกอย่านะอย่าเข้าใจนะแกนะแกอย่าไปจากฉัน เออจงทำงานให้ฉันรับใช้ฉัน ต่อไปอย่าไปทางพระพุทธเจ้านะกิเลสก็ไม่เข้าใจมองตา ทุกคนเกือบทุกคนเนี่ยจะไม่เข้าใจอาจจะมีบางคน นะที่เข้าใจ เหมือนกับ คนคนที่เข้าใจนะเหมือนกับเขาโค คนไม่เข้าใจเหมือนกับขนโค ถ้าที่หลวงพ่อสัมผัสดูนะ คนไม่เข้าใจเรื่องเนี้ยเหมือนขนโคนี่พูดให้ฟังยังไงก็เป็นขนโคอยู่นั่นเอง ส่วนคนเข้าใจเนี่ยมีน้อยเหมือนเขาโคโคตัวหนึ่งมีเขาแค่สองเขาเนี่ย เออเพราะฉะนั้นพวกเราท่านทั้งหลายเนี่ย ส่วนใหญ่มีแต่ขนโคอ่ะ ไม่ใช่เขาโคนะ เขาโคเนี่ยมีน้อยมาก ใครเป็นเขาโคขนโคก็ต้องมาวัดกันตรงเนี้ย นะ คนที่เป็นขนโคก็จะไม่เข้าใจเรื่องนิพพาน อ่าเมื่อไม่เข้าใจเรื่องนิพพานก็จะไม่สามารถปฏิบัติเพื่อนิพพานจะไม่เจอของดีต่อให้มาบวช เป็นพระเป็นชีเหมือนพระเทวทัตบวชมาสี่สิบกว่าปี ก็เป็นขนโคอยู่เหมือนเดิมเนี่ยอ่าแล้วแถมเป็นขน ขี้เรือนนี่ต่างหาก นะ โอ้แย่จริงเลย อ้าวทีนี้คนที่เป็นเขาโค คนที่เป็นเขาโคจะเข้าใจเรื่องนิพพาน เนี่ย ฟังหลวงพ่อเทศเนี่ยจะเข้าใจ ว่าเราเข้าใจไหมล่ะ นิพพานอยู่ตรงไหน ของดีสุดในพระพุทธศาสนา ก็อยู่ตรงที่ขณะขณะที่ไม่เกิดความเป็นเราขึ้นมาในรูปนามเนี่ย แสดงว่ามีสติอยู่กับปัจจุบันและปัจจุบันเนี่ย มันก็ไม่ได้มีอะไรก็มีแค่รูปนามอะ ใช่ไหมแต่ละขณะมันมีแต่รูปนามนะ อันนี้เทศให้เขาโคฟังนะ กายเป็นรูปรู้เป็นนามรู้สึกนึกคิดเป็นนาม มันก็มีอยู่ไม่ใช่เหรอ เนี่ย สติจับปัจจุบันขณะขณะ มันมีจริงเนี่ยมีสิ่งปรากฏคือรูปนามไง อ่าทีนี้ เขาโคทั้งหลายก็จะเห็นว่านิพพานจะอยู่ตรงที่มันเหลือแต่รูปนาม หรือว่าเหลือแต่ขันธ์ ขันธวิมุตติเราไม่มีไม่ได้มีเราอยู่ในกายในใจ กายเป็นแค่สิ่งปรากฏ ใจก็เป็นแค่สิ่งปรากฏตามธรรมชาติเกิดดับเกิดดับต่อเนื่องกันอยู่แค่นั้น เราหายไปนั่นแหละจึงเป็นนิพพาน ความรู้สึกยังมีอยู่นะแต่มันไม่ใช่เรามันเป็นแค่สิ่งปรากฏ จิตรู้เนี่ยรู้อยู่มันก็เป็นแค่สิ่งปรากฏไม่ได้มีเราในจิต ความรู้สึกสุขทุกข์เฉยๆมีอยู่แต่ไม่มีเราในความรู้สึก ไม่มีเราในความรู้สึกถ้าเป็นพระอรหันต์นะ สุขทุกข์ในใจไม่มีอ่ะ นะมีแต่เฉยๆและไม่มีเราในความเฉย ถ้ายังไม่ถึงภูมิอรหันต์เนี่ยก็มีสุขมีทุกข์มีเฉยได้แต่องค์ภาวนาจะบอกว่าไม่มีเราในสุขในทุกข์ในเฉย คือยังต้องภาวนาอยู่ ส่วนพระอรหันต์ท่านไม่ภาวนาแล้ว เพราะท่านจบแล้ว จิตนั้นก็เหลือแต่ความเฉยธรรมชาติของความเฉยแต่ไม่มีเราในความเฉย เนี่ย นั่งนอนยืนเดินมีอยู่กินถ่ายก็มีอยู่ แต่มันเป็นปรากฏการณ์ของรูปกิริยาของรูปหาใช่เราไม่ ภาวนาไป คนไหนที่เข้าใจเรื่องนี้ที่เป็นเขาโคก็ภาวนาเป็นเขาเห็นนิพพานอยู่ตรงนี้ ถึงภูมิอรหันต์ก็ไม่ต้องภาวนาหรอก ถ้ายังไม่ถึงภูมิอรหันต์เนี่ยแม้แต่พระอนาคามียังต้องภาวนาอยู่ทั้งนั้นเพราะ ไม่ใช่พระอสีขะ อเสขะคือพระอรหันต์ผู้ไม่ต้องศึกษาไม่ต้องภาวนา เพราะมันจบแล้ว นะจริงปุถุชนคนหนา ไม่ได้ภาวนาเลย แต่ถ้าเกิดปุถุชนคนหนาคนไหนเราได้สัมมาทิฏฐิโอกาสที่จะภาวนาก็ย่อมเกิดขึ้นได้กับปุถุชนคนนั้น ภาวนาไปภาวนาไปนะก็จะเกิด มรรคขึ้นมาได้ ตั้งแต่โสดาปัตติมรรคเป็นต้นไปเลย ถ้ามรรคมันมันรวมตัวกันเนี่ยเรียกว่ามรรคสมังคีรวมตัวกันได้ อ่ามันก็จะเกิดผลเช่นโสดาปัตติมรรคเกิดโสดาปัตติผลก็เกิด สกิทาคามิมรรคเกิดสกิทาคามิผลก็เกิด นะเป็นต้น ผลเกิดขึ้นแล้วผู้นั้นก็ก็เป็นพระอริยบุคคลสมบูรณ์แบบ พระโสดาบันอย่างเงี้ยพระโสดาบันก็ต้องเกิดโสดาปัตติมรรคมรรคมันเต็มเพราะภาวนาไปมรรคมันเต็มโสดาปัตติมรรคเต็ม โสดาปัตติผลก็เลยเกิดขึ้น มรรคทำหน้าที่ปหานะละกิเลส ละกิเลสหมด โสดาปัตติผลก็เกิดขึ้นนั่นคือผลของการของมรรคทำงานสมบูรณ์ เมื่อผลเกิดขึ้น สภาวะเช่นนั้นก็เรียกว่าโสดาบัน นะผู้นั้นในโลกสมมติก็เรียกว่าท่านผู้นั้นเป็นพระโสดาบันอย่างนี้เป็นต้นนะ อืม เขาโคมีน้อยพวกเรานี่เป็นเขาโคหรือขนโคก็ไปคิดเอาเองเนี่ยเป็นเรื่องส่วนบุคคล นิพพานอยู่ตรงไหน เนี่ยถ้าเป็นเขาโคก็จะตอบได้ ไม่ใช่ตอบแบบคิดๆนึกๆเท่านั้นนะแต่ตอบเพราะมองเห็นสภาวะเช่นนั้นอยู่ ขอแค่ว่าเป็นเขาโคผู้ได้สัมมาทิฏฐิ ก็จะตอบได้ ว่านิพพานนะมันก็อยู่ตรงที่ขณะขณะที่มันว่างจากเรา ไม่มีเราที่ขันธ์นะ ไม่มีเราที่ขันธ์นะยังคิดถึงใครเนี่ยก็ต้องมีเรานะมีเราเป็นคนคิดถ้าไม่มีเราใครจะไปคิด ใครที่ยังยังคิดปรุงแต่งเรื่องนั้นเรื่องนี้กับของคู่อยู่เพราะมันมีเรานั่นเอง ถ้าไม่มีเรามันไม่ไม่ต่อหรอกไม่ต่อความยาวเสาความยืด ยังคิดถึงคนนั้นคนนี้เรื่องนั้นเรื่องนี้ได้ดีมีเป็นต่างๆเนี่ยไปจากเราทั้งนั้นเนี่ยถ้าไม่มีเราทุกอย่างก็จบ สำหรับ ผู้ที่เหมือนเขาโคก็จะเข้าใจเรื่องนี้ เข้าใจอริยสัจสี่ เช่นพระนิพพานหรือนิโรธเนี่ยก็จะอยู่ตรงเนี้ยตรงที่ขณะขณะที่มันว่างจากเรา เหลือแต่ขันธ์ แต่ถ้าไม่ใช่เขาโคไม่เข้าใจนะ ไม่เข้าใจหรอกถ้าไม่ใช่เขาโคฟังไงไม่เข้าใจเผลอหลับอีก ฟังหลวงพ่อเทศแล้วหลับงึบไปเลย หาศรัทธาอะไรไม่ได้อันนั้นรู้เลยว่าเป็นแค่ขนโค แต่บางคนเขาชอบแบบนี้ นะ หรือไม่ชอบเท่าไหร่หรอกแต่ก็อยู่อย่างเนี้ยมันสบายดีไง พระ บางรูปหรือแม่ชีบางท่านเนี่ย ก็ไม่ได้ปฏิบัติไม่ไม่ได้ว่าชอบว่าอะไรหรอกแต่ว่าการได้ มาอยู่ในแบบแบบเนี้ยมันสบายตรงตรงที่ไม่ต้องไปทำมาหากินก็ได้กินนี่แหละแต่จะให้มาชอบก็ไม่ชอบอ่ะ พวกนี้พวกหนึ่งที่อยู่ได้ พวกหนึ่งชอบจริงๆนะ อ่าชอบว่า กิจกรรมเหล่านี้พิธีกรรมหรืออะไรก็แล้วแต่มันจะทำให้เกิด บารมีเกิดบุญเกิดความดีเกิดมรรคผลนิพพานเนี่ยเขาชอบชอบเขาก็ทำไปเสพไปแต่เขาไม่รู้ไง เขาไม่รู้ว่านิพพานอยู่ตรงไหน แต่เขาคิดว่ามันมีอยู่อะแต่ไม่รู้อยู่ตรงไหน แล้วกิเลสก็ชวนให้เขาชอบกิเลสผู้ดีก็ชวนให้ชอบ จุดธูปจุดเทียนบูชาพระ กราบพระสวดมนต์ทำนั่นทำนี่นะชอบหมดแหละชอบผ้าขาวชอบผ้าเหลืองชอบแบบเนี้ย นะคิดว่าทำแล้วมัน จะได้นะได้ความสุขได้ มรรคผลนิพพาน แต่ไม่รู้ว่านิพพานอยู่ตรงไหนก็ทำตามๆกันไปแล้วเจ้าของบังเอิญว่ามันชอบไง เมื่อชอบมันก็เอาใหญ่เลยนี้ลงทุนทำนะน่าเห็นใจอยู่ น่าเห็นใจน่าสงสารกันอยู่หรอกหลวงพ่อสงสารคนนะหลวงพ่อมาเทศให้ฟังเทศไปแล้วก็คอยสังเกตการไปด้วย ว่าจะมีเขาโคเกิดขึ้นบ้างไหม เทศมากี่ปีกี่ปีเนี่ย พวกลูกศิษย์หลวงพ่อนี่มีเขาโค กี่คนนะ ที่เป็นเขาโคมีกี่คนคอยสังเกตดู จะจะพอมีความเป็นไปได้ไหมที่ ผู้นี้จะได้เป็นเขาโคกับเขาบ้างเนี่ยเป็นไปได้ไหมเนี่ยเออบางทีก็ต้องลุ้น นะลุ้นหลายปีก็เอ๊ยยังไม่เห็นนะยังไม่เห็นงอกขึ้นมาเลยเขาโค มองไปเห็นแต่ขนโคอย่างเดียว อืมเอางั้นก็อบรมต่อไป ลุ้นกันต่อไปบางคนก็ ก็ขึ้นมาสู่เวทีนี้เพื่อค้นหาพระนิพพานแป๊บเดียวก็ไม่เจอท้อแท้ก็เพ่นละ เห็นไหม เออก็แล้วแต่หลวงพ่อว่ามันก็ธรรมชาติเขาจัดสรรให้เป็นอย่างนั้นหลวงพ่อจึงไม่ไปบังคับใคร คนไหนจะเป็นเขาโคเดี๋ยวธรรมชาตินั้นจะจัดสรรเองคนไหนที่เป็นขนโคธรรมชาติเขาก็ทำให้เป็นอย่างนั้น หลวงพ่อก็ได้แค่นั่งดูนั่งมองพวกเขา นะแล้วก็ พูดธรรมะให้ฟังให้รู้ว่าการเป็นเขาโคเนี่ยมันมันอยู่ตรงไหน คือคุณต้องเข้าใจเรื่องนิพพานนะถ้าคุณไม่เข้าใจนิพพานคุณจะเป็นเขาโคไม่ได้ แต่ว่าบางคนเนี่ยเขาฟังยังไงก็ไม่เข้าใจฉะนั้นการที่จะ พัฒนามาเป็นเขาโคมันก็เป็นไปไม่ได้ก็จึงคงสถานะของความเป็นขนโคเช่นนั้นต่อไปกี่ภพกี่ชาติกี่กับกี่กัน ก็เวียนว่ายตายเกิดเป็นแต่ขนโคแม้เกิดมาชาตินี้เป็นมนุษย์มาพบพระพุทธศาสนา ได้เข้ามาเกี่ยวข้องกับศาสนาเกี่ยวข้องกับวัดกับวากิจกรรมต่างๆเท่าไหร่เท่าไหร่จนวันตายจนลมหายใจเฮือกสุดท้ายก็ยังพัฒนาไม่ได้อยู่นั่นเอง ก็ได้ฐานะของขนโคอยู่เช่นนั้นนะขนโคเนี่ยอย่าว่ามัน ไม่มีคุณเลยก็ไม่ใช่นะขนโคเนี่ยคือมีทั้งคนดีคนชั่วแหละ คนชั่วก็มีคนดีก็มีแต่ ที่เขาเป็นเขาโคไม่ได้เพราะเขาไม่รู้ว่าพระนิพพานอยู่ตรงไหนแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นขนโคเนี่ยยังสวดมนต์ได้ทำความดีได้รักษาศีลได้ให้ทานได้ คิดดีพูดดีทำดีเขาก็ทำได้เป็นคนดีคนหนึ่งได้เป็นคนชั่วก็ได้ อย่างเทวทัตเนี่ยก็เป็นเป็นขนโคใช่ไหม นะหรือท่านผู้มีดีอื่นๆนะผู้มีดีอื่นเช่นปเสนทิโกศลเนี่ยไม่ได้บรรลุธรรมอะไรแต่เขาก็เป็นคนดีคนหนึ่งนะ มีคนดีเยอะแยะมากมาย เขาก็อยู่ในฐานะของขนโค ไม่สามารถยกฐานะตนเองให้เป็นเขาโคได้ ทุกวันนี้ขนโคก็เยอะ นะเขาโคก็ไม่ใช่ไม่มีนะทุกวันนี้ก็ยังมีเขาโคอยู่แต่ก็มีน้อยแค่นั้นเอง ดังนั้นพวกเราจะย่ำอยู่กับที่ ในฐานะของขนโคต่อไป หรือจะใช้ความพยายามไม่ท้อแท้ถดถอยเพื่อจะพัฒนาตน ยกฐานะตนให้ขึ้นสู่ความเป็นเขาโคก็เลือกเอาเองตามอัธยาศัย ส่วนหลวงพ่อสงสารคนหลวงพ่อก็เลยมาจับไมค์พูดให้ฟัง ตามโอกาสที่จะพึงมีก็ทำเต็มที่แล้วล่ะหลวงพ่อเวลาพูดธรรมะนี่โอ้เต็มที่นะ ใจมันแบบมันยังไงมัน คือมันมีพลังเนี่ย โยมสังเกตไหมหลวงพ่อพูดธรรมะเนี่ยเขา พระท่านฉันก็ฉันไปใครจะยังไงหลวงพ่อก็พูดของหลวงพ่อ เวลาพูดธรรมะใจมันอิ่มใจมันมีพลังก็พูดพูดได้ทุกวันแหละหลวงพ่อไม่ได้เบื่อหน่ายการพูดธรรมะหรอก นะสงสารหมู่เพื่อนนะจึงพูดให้ฟัง ไม่ใช่อยากเทศนะ แต่สงสารหมู่เพื่อนก็เลยพูดให้ฟังแค่นั้นเองนะ อ้าวเท่านี้แหละสาธุหน่อย